สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียนชื่อ น้องหนู เปลี่ยนชื่อให้
ฮัลโหล
น้องหนูไม่อยากเปิดเผยตัวพี่ตี๋ก็เลยเปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับ วันนี้น้องหนูมาเรียนไพ่กับพี่ตี๋นะครับเป็นไพ่ทาโร่นะครับเริ่มจากที่ไม่มีความรู้มาก่อนเลยเมื่อเช้าเปิดไพ่ได้ The Fool เป็นใบแรก แต่เปิดมาพี่ตี๋จำได้เป็น The Fool แล้วก็ สี่ไม้เท้าแล้วก็ราชินีไม้เท้าก็ทำนายว่าการเรียนครั้งนี้คือผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เข้าใจได้ นะตอนนี้เรียนจบแล้วนะ ใช้เวลาค่อนข้างไวเหมือนกันนะเดี๋ยวจะถามน้องหนู ว่าการเรียนในวันนี้เป็นยังไงก่อนเรียนกับหลังเรียนนะให้น้องหนู บอกให้เพื่อนๆอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนิดนึงเชิญน้องหนูครับ
ค่ะ ก็ตอนแรกมาคือเคยดูไพ่ทาโร่มาบ้างแต่ว่าไม่เข้าใจว่า เขาจะผูกไพ่กันยังไงแล้วก็การตีความจะตียังไงเนี่ยค่ะก็พอมาเรียน กับพี่ตี๋ก็เข้าใจมากขึ้นว่ามันจะต้องตีความยังไงในทางที่ถูกต้อง ค่ะแล้วก็ทำให้เข้าใจเร็วขึ้นจากที่ตอนแรกก็คือเรารู้สึกว่าเรา ลงรายละเอียดมากเกินไปทำให้สับสนก็คือพี่ตี๋ให้ไอเดียในการ สรุปแล้วก็ในการเข้าใจไพ่ได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ
ก็คือพี่ตี๋สอนความหมายไพ่การตีความไพ่ทุกใบเลยนะ ทำให้แบบน้องหนูอ่านไพ่ได้คือพอสอนเสร็จรู้สึกอ่านคล่องขึ้นเลยป่ะ
ค่ะรู้สึกว่าเข้าใจง่ายขึ้นจากที่ตอนแรกก็คือสับสนว่ามันควรจะ อ่านยังไงค่ะ
ก็เป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งที่รู้สึกมีความคล่องในการเรียนรู้นะแล้วก็เมื่อกี้ก็ลองเปิดไพ่ดูว่าโอ้พอเรียนจบมานี่ไพ่หมอดูขึ้น3 ใบนะเปิดพื้นดวงนะแสดงว่าเป็นคนที่มีของเก่าเหมือนกันก็เลยมีการเรียนรู้ค่อนข้างไว นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ รู้สึกว่าเรียนรู้ยากนะครับแนะนำนะถ้าเกิดมีความตั้งใจขอแค่มีความตั้งใจนะครับพี่ตี๋ว่าเรียนได้ทุกคนนะครับ นะถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาหาพี่ตี๋ได้นะครับเรียนไม่ยากนะครับวันเดียวก็รู้เรื่องนะครับจากพื้นฐานกี่เปอร์เซ็นต์นะเมื่อเช้ากี่เปอร์เซ็นต์ถึงตอนนี้
โอ้ เมื่อเช้าถ้าถามเมื่อเช้ารู้สึกว่าแค่5%แค่รู้ว่าไพ่ทาโร่คืออะไร ค่ะแต่ตอนนี้ก็คิดว่าอ่านได้ประมาณ 70% แล้วที่เหลือต้องไป เข้าใจไพ่ มากกว่านี้แล้วก็ฝึกฝนอ่านบ่อยๆค่ะอ่านไพ่บ่อยๆ
เมื่อวานน้องหนูทักมาหาพี่ตี๋แล้วก็สมัครเรียนเลยแล้วก็ยังถามพี่ตี๋ว่าไวไปหรือเปล่าใช่ไหม
<laughs> มาเลยได้ไหมคะไวไปหรือเปล่า
แบบยังไม่ทันเตรียมตัว ก็ไม่รู้อ่ะมาถ้าเกิดขอแค่ตั้งใจอ่ะมาเรียนแล้วรู้เรื่องแน่นอนนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องหนูมากนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะที่มา เรียนไพ่กับพี่ตี๋แล้วก็ก่อนไปพี่ตี๋ก็ขออวยพรนะให้น้องหนูประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ได้ใช้วิชาที่พี่ตี๋สอนให้ไปใช้ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับขอให้ประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมตามปรารถนาทุกประการนับจากนี้ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค นะวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเสร็จนักเรียนไปหนึ่งคนนะครับหนูไปส่งน้องหนูก่อนนะครับน้องหนูก็มาไกลมาจากที่ไหนนะ เดี๋ยวคดิน
ศรีนครินทร์ค่ะ
<laughs> โอเควันนี้ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ